สีเนี้ยถึงจริง ลูกรักจริงๆอ่ะคนตัดคลิปมาปังก็จำได้เป๊ะกับปุ๊กวันดีนะคะ นี่ ไปช้อปปิ้งลิปสีใหม่มา แล้วก็คิดว่าแบบเฮ้ยจะมาป้ายยาการทาลิปสูตรใหม่ทายังไงให้คนทักกันดีกว่า ที่ทักก็คือทักว่า เฮ้ยมึงออกจากบ้านได้แล้วจ้า ไม่ใช่ทักว่าสวยนะ เริ่มเลยนะสูตรใหม่ของเรา อันนี้เหมือนเดิม ใครที่มีคอนซีลเลอร์ที่บ้านก็ใช้คอนซีลเลอร์ก็ได้ แต่อันนี้ปุ๊กลุกใช้เป็นการกลบขอบปากตาเวนเดเซอร์ ป่วยมากเลยอะเอ้ยแรงแล้วอะต่อมาสีนี้เขาไม่ผลิตแล้วว่า Pat McGrath สี Peep Show ไม่ใช่แค่พี่คนเดียวที่จำได้นะ คนตัดคลิปมาปังก็จำได้ เพราะว่าเป็นลูกรักจริงๆอะหยุดใช้เขามาพักหนึ่งนะ เพราะว่ามันจะหมดแล้วอะทาไปเลยเกินขอบปากสวยจังวะ ต่อมานะคะ สีใหม่ที่น้องจะถูกเบิกตัวก็คือบีเบียเมื่อ swatch สีแล้วน้องจะเป็นอย่างนี้ส้มๆน่ารักมาก เนี่ย มันจะเหมาะกับผู้หญิงเรียบร้อยอะซึ่งอันนี้เราจะเป็นผู้หญิงเรียบร้อย เห็นสียัง เฮ้ย น้องน่ารักมาก ถามว่าทาสีพื้นไปทำไม ถ้าเกิดว่าจะทาเต็มปากเนี่ย เกินมือไปนิดนึงค่ะทุกคนสำหรับพี่อะถ้าคนผิวสีอะอาจจะไม่ได้เหมาะกับการทาทั้งปาก หน้าเราจะไม่ค่อยป๊อปสีต่อมาบีเบียสีหนึ่งเจ็ดนี่ เข้มขึ้นมาหน่อยหนึ่งเราจะเล่น layer สีสุดท้ายบีเบียอีกเช่นกัน เราจะมาทาข้างในนะคะ ลากะ อืมบางทีเราก็อยากจะเปลี่ยนนะ แต่ว่าสีเนี้ยถึงจริง อันเป็น pigment ที่แบบมันเกลี่ยได้แล้วมันก็เข้าได้อะมันดูแดงมากเลยไม่ได้คิดว่าจะใช้ได้แล้วดูดิเนี่ยพอมีน้องแล้วมันสวยเหลือเกินสแม่น้องน่ารักจบที่น้องอ่ะถ้าให้แนะนำนะก็คือตัวนี้เราว่าสีสวยทาให้ดูอีกทีหนึ่งเนี่ยใครที่แบบสายผิวสองสีก็สวย หรือว่าคนผิวขาวก็สวย อันเนี้ยเป็นสี nude nude ส้มๆนิดนึงอ่ะแล้วก็สีมันน่ารักส่วนอันเนี้ยเราทาข้างในสองสีเนี้ยสวย แล้วก็ค่อยไปจบด้วยตัวลากะตัวนี้สามอันนี้จบ แต่ถ้ามีตัวอันนี้ด้วยก็จะดีเป็นตัวลงพื้น ลงพื้นด้วยอันไหนก่อนก็ได้อ่ะที่มัน nude nude หน่อยแล้วก็สามสีนี้จ้ะ gloss จบด้วยบายมาดิลา จบ